นัชชาทำไมไม่เปิดกล้องล่ะมาคุยกันสิเปิดมา
ใช่ใช่ทำไมไม่เปิดเลย
เนื่องด้วยสมัยนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานเนี่ย เราก็ต้องอยู่บ้านทำออนไลน์เนาะ บางทีการเปิดกล้องนั้นก็มีความจำเป็นในการสื่อสาร แต่บางครั้งนะคะ สภาพเราอาจจะไม่พร้อมไม่มั่นใจ วันนี้นะคะ นัชชาเลยจะมานำเสนอโปรแกรมที่มีชื่อว่า Snap Camera ที่สามารถใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ โอ เอส และ Windows ที่จะมาช่วยทำให้การเรียนหรือว่าการประชุมอันแสนน่าเบื่อของเรานั้นนะคะ มีความสนุกและก็สีสันมากยิ่งขึ้นอีกด้วย วิธีการลงโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวนัชชาจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างนะคะ โดยที่เราเนี่ยก็โอเคอ่านข้อเสนอนะคะ แล้วบอกว่าเออไม่ใช่ robot นะ และใครนะคะเป็นเครื่อง Mac หรือว่าเครื่อง พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูไฟล์ที่เราโหลดไว้ จากนั้นนะคะเราก็กด install ใส่รหัส แล้วก็รอดาวน์โหลด เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ดาวน์โหลดสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ การทำงานของแอปนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่แอปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ ให้เราเลือกมากมายหลายโหมดนะคะ อย่างอันนี้นะคะนัชชาเข้ามาที่โหมด Makeup เพราะเราไม่ได้แต่งหน้าเรียนนะคะ เออเข้ามาแล้วก็ดีดาสามารถเลือกได้ และเรานะคะก็สามารถมา search ได้เผื่อเพื่อนคนไหนเนี่ยมีตัวละครที่ชอบและถูกใจนะ แล้วก็กดดาวเพื่อที่เราจะเป็นที่ favorite ของเรา แล้วก็สามารถเลือกด้านข้างได้เลย เวลาที่เราจะเลือกใช้งานอ่ะ มันก็จะแบบเออมากดตรงนี้ดูได้เลย ก็จะสะดวกสบายตัวนี้มากเลยค่ะ วิธีการทำงานของเขานะคะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยไปเลือกฟิลเตอร์ไว้ก่อนในตัว Snap Camera แล้วถ้าหากเราอยากเปลี่ยนนะคะ เราก็มากดในนี้เพื่อที่จะเป็นฟิลเตอร์ที่ใช้ในตัว Zoom หรือว่า Google Meet ต่างๆค่ะ บางฟิลเตอร์ที่เราเลือกมานะคะ บางทีเนี่ยอาจจะไม่มีพื้นหลังมาให้ เรานะคะก็สามารถมาตั้งพื้นหลังเองในโปรแกรมต่างๆได้ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมีฟิลเตอร์เจ๋งๆ แล้วก็พื้นหลังจับๆอีกด้วยค่ะ บอกเลยเท่สุดๆเลย และสำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาว่าไม่เปลี่ยนให้ไม่มีฟิลเตอร์ เราก็ต้องมาเช็คดูตรงกล้องนะคะ ว่ากล้องของเราเนี่ยเป็น Snap Camera แล้วยัง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ฟิลเตอร์น่ารักน่ารักแล้วค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าสดหรือว่าสภาพไม่พร้อมอีกต่อไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปนี้กัน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ